เสื้อช่างเท่ๆแบบนี้หาไม่ได้ทั่วไปนะคะ เสื้อช่างมาแล้ว ออเดอร์หลากหลายตัวกำลังจะส่งให้พี่ๆช่างนะคะ พี่ๆช่าง 24 Carfix Fixer ทุกสายงานไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมรถปะยางเปลี่ยนแบบรถยกรถสไลด์ ก็สามารถสั่งเสื้อกับทางเราได้ เสื้อช่างเท่ๆแบบนี้หาไม่ได้ทั่วไปนะคะ ถ้าพี่ๆช่างท่านใด อยากให้ลูกค้าว้าวตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มซ่อม ก็สามารถสั่งเสื้อกับทางเราได้เลย
แล้วเรายังออกแบบโลโก้ให้ฟรี แถมยังโปรโมทอู่พี่ๆช่างให้อีกด้วย
รับสมัครช่างซ่อมรถผ่านแอปพลิเคชัน เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป 24 Carfix Fixer ได้ทาง Play Store และ App Store ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook 24 Carfix Fixer โทร 062-643-2832 เว็บไซต์ www.24carfix.com แอดไลน์สแกน QR Code ที่ขึ้นนี้เลย